โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ประจำเลยนะครับผม โอเคครับ เครื่องมือแรกนะครับ จะชื่อว่า selection tool นะครับ จะอยู่ใน toolbar นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมอ่าจะเห็นว่าเป็นเหมือนลูกศรสีดำนะครับผม โอเค คลิกเข้าไปนะครับสำหรับเครื่องมือ selection นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องมือในการเลือกวัตถุนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเพื่อย้ายวัตถุนะครับอ่าสมมติผมสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับผม โอเค เครื่องมือ selection ตัวนี้ก็จะใช้ในการคลิกนะครับที่วัตถุนะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งไปตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติต้องการย้ายนะครับ ก็สามารถคลิกค้างไว้นะครับที่วัตถุนะครับ แล้วก็ย้ายไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกที่วัตถุนะครับตัววัตถุจะมีกรอบแสดงขึ้นมานะครับ ให้เราสังเกตจุดสีขาวทั้ง หก จุดนี้นะครับผม จุดตัวนี้นะครับ เราสามารถนำ cursor นะครับ ไปไว้ที่จุดตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าตัว cursor นะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ จุดตัวนี้นะครับ จะเป็นจุดสำหรับเอาไว้ย่อขยายวัตถุนะครับ หรือว่าปรับขนาดของวัตถุนะครับอ่าจะเห็นว่าเมื่อเราคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลองลากเมาส์ดูนะครับ จะเห็นว่าตัว Object นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราลากเมาส์นะครับ แต่หากต้องการให้รูป Object นะครับ มันขยายแบบมีสมมาตรนะครับ ให้เรากดชิปที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ จะเห็นว่าเวลาที่เราย่อขยายนะครับ ตัววัตถุมันก็จะสมมาตรนะครับ ตามขนาดเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ สามารถคลิกได้นะครับทุกจุดเลยนะครับผม จะเห็นว่าเวลาที่เราเอาเมาส์นะครับ ไปไว้ที่บริเวณจุดสีขาวตัวนี้นะครับ ตัว cursor มันจะเปลี่ยนไปนะครับอ่าเราคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับเมาส์นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ได้กด Shift มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่าแต่ถ้าเรากด Shift ค้างไว้นะครับ โปรแกรมนะครับก็จะช่วยรักษาอัตราส่วนนะครับ ในการย่อขยายนะครับผมอ่าแต่ถ้าเราไม่กด Shift เลยนะครับอ่าเวลาที่เราย่อขยายนะครับ มันก็จะเป็นการย่อแบบอ่าอิสระนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม โอเค ลองคลิกดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้เราลองเอาเมาส์นะครับ มาไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ของตัว Object นะครับ ไม่ต้องทับตัวจุดสีขาวนะครับ แค่ให้อยู่ใกล้ๆก็พอนะครับ จะเห็นว่าตัว cursor นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แบบลูกศรโค้งนะครับผม ตัวสัญลักษณ์นี้นะครับ จะเป็นคำสั่งนะครับในการหมุนวัตถุนะครับ ให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นคำสั่งในการหมุนวัตถุนะครับผม โอเค เราสามารถหมุนได้อย่างอิสระเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเรากด Shift ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์ด้วยนะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมนะครับจะล็อกการหมุนไว้ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ทุกๆที่เราหมุนนะครับผมอ่า จะเห็นว่าเวลาเราหมุนนะครับ โปรแกรมจะหมุนให้ทุก สี่สิบห้า องศานะครับผมอ่าแต่ถ้าเราไม่กด Shift เลยมันก็จะหมุนแบบอิสระนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องมือ selection tool นะครับ เครื่องมือแรกนะครับ ที่เราต้องใช้ประจำเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่ควรลืมเลยนะครับผม ก็คือทุกครั้งที่เราใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับผม เมื่อเราใช้เครื่องมือเสร็จแล้วนะครับ เราต้องกลับไปที่ selection tool ทุกครั้งนะครับผม อ่า เพื่อเป็นการปิดคำสั่งเครื่องมือที่เราใช้อยู่นะครับ อ่า สมมุติผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น สมมุติผมใช้เครื่องมือ rectangle tool นะครับ ในการวาด อ่า รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับผม อ่า เมื่อเราวาดเสร็จนะครับ เราต้องกลับไปที่เครื่องมือ selection tool นะครับ ทุกครั้งนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อเป็นการปิดคำสั่งตัว rectangle tool นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้เครื่องมือ selection tool นะครับ ในการคลิกที่วัตถุนะครับ แล้วก็ย้ายไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับผม เครื่องมือต่อมานะครับ ที่เราต้องใช้บ่อยเลยก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Zoom Tool นะครับผม อ่า จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เครื่องมือ Zoom Tool นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือในการย่อขยาย Artboard นะครับผม อ่า ให้เรานำ cursor นะครับ หรือว่าตัวเมาส์นะครับ มาคลิกที่บริเวณ Artboard นะครับ เพื่อทำการขยายนะครับผม โอเค แต่หากเราต้องการให้เป็นเครื่องมือ Zoom Out นะครับ หรือว่าเครื่องมือย่อ Artboard นะครับ ให้เรากด Alternate ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ จะเห็นว่าตัวสัญลักษณ์นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับผม จากนั้นเราก็คลิกนะครับที่ Artboard นะครับ เพื่อทำการย่อ Artboard นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับ ยังมี shortcut ที่เราใช้บนแป้นพิมพ์ได้นะครับ โดยให้เรากด Command ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในการ Zoom in นะครับผม ถ้าเรากด Command นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลบนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง Zoom out นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครใช้ Windows นะครับ ก็กด Control นะครับผม ส่วนใครที่ใช้ Mac ก็กด Command นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่า ลองกดดูได้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งที่เราใช้ประจำเลยนะครับ ก็คือ Hand Tool นะครับผมอ่าก็จะมีไอคอนเหมือนรูปมือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าให้คลิกหนึ่งทีนะครับอ่าโอเค เครื่องมือ Hand Tool ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือในการเลื่อน Artboard นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ ที่ Artboard แล้วก็เลื่อนนะครับ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม ปกติเราจะใช้เครื่องมือ Hand Tool นะครับ ในกรณีที่เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับซูม Artboard เข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ใช้ Hand Tool นะครับ ในการเลื่อน Artboard ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้บ่อยมากเลยนะครับผม โอเค นอกจากนี้นะครับ เครื่องมือ Hand Tool นะครับ ยังมี shortcut อยู่ที่แป้นพิมพ์นะครับ ก็คือกดที่ปุ่ม Space Bar ค้างไว้นะครับผมอ่าก็จะเห็นว่าตัว cursor นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปมือนะครับผม เราก็สามารถคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ในการใช้งานนะครับ ที่เราต้องใช้ประจำเลยนะครับผมอ่า